ดิฟเลยเหรอดิฟเลยเหรอ
กินมันลิบเอ
โอ้โหเอา
ลิบเอ
โอเคเอาขับไปเลย
เอ้ยไปท่าชาย
โอ้โห
เฮ้ยน่าได้ยังรถรอบหินทำไมก้อนหินมันเยอะจ้า
โอ้ต้องระวังระวังนะ
เฮ้ยเชือก ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้ โอ้โหโอ้โหขับดีๆขับดีๆดูทางดีๆโอ้โห
เป๊
เบรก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 อยู่เปล่า
ดู อะไรทำไมไปต่อ แปลร่างเป็นอะไรดี รถติด แปลร่างเป็นทีเล็กฉี ทีนี้มันเหยียบรถแบนเลยนะ อะไรบาคาซีไปแล้ว นี่แน่ นานเท้าเหยียบรถแบนเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ยมีทาชามือมีรถโจรตามมา
ครับ
มีรถโจรไฟไหม้เลยโดนชนแรงอ่ะ
อืม
ไฟไหม้เลย
เหรอ
อ้าวอันนี้เราก็พลาดไปแล้วล่ะ
นี่ขับรถอะไรเนี่ย
ป่าและชีกันควาย
โอ้โห ทำไมขับรถสปอร์ตราคาคันละกี่ล้านเนี่ย
5 บาท
ฮะ5 บาทเหรอกี่ล้านกี่ล้านรถสปอร์ตต้องราคาหลักล้านสิ กี่ล้าน
5 บาท4 บาท
โอ้โหทำไมรถสปอร์ตมันถูกจังเลย ฮะซื้ออยู่ไหนเนี่ยซื้อจากประเทศอะไรเนี่ย
5
จากประเทศอะไร
กับตาอเมริกา
โอ้จากอเมริกา โอ้โห
แล้วก็ชื่อกับเกาหลี
ฮะ
ชื่อควายยนต์มาตมาชา
ฮะซื้อเครื่องยนต์มาเลยเหรอ แล้วเอามาทำอะไรต่อ
ใช่
เอาเครื่องยนต์มาทำอะไร
เอามาชอบ
เอามาซ่อมทำเองเหรอ
เป็นรถฉบับและชีกาลิฟา
โอ้โห
นี่เราอยากกินไปคะได้เดี๋ยวคันเล่แล้ว
ครับ
เฮ้ยแล้วฟรี
ครับ
แล้วฟรี
ล้อฟรีทำยังไงอ่ะ
ไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อทำยังไงดีเราจะทำยังไงดี
ติดนะมันติดที่โคลนอ่ะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยใช้ลมต้องการฝนตก
ลองซิถ้ามันเป็นขี้โคลนเยอะๆเราจะแก้ปัญหายังไงดี
คิดอะไรอ่อนแล้ว
ทำมันยังไงอ่ะ
ไม่ต้องใช้แต่ทีเละ
ฮะ
แต่ทีเละ
อ่าโอเค
ทีเละมันติดที่โคลน
ครับ
นี่งำงำงำท่านนี้ก็ไปได้แล้ว
โอเค
ขอบคุณนะทีเละ
ครับ
ไม่เป็นไร ว้า
โอ้โห
เฮ้ยเราทำไมวะเนี่ย ไป เฮ้ยทำไมมันน้องหูจะเลยอ่ะ เฮ้ยไฟเทสเหรอ
อืม ทำไมนะ
ไฟเทนเอาทีออกมาข้างนอกเลย
ครับ
กำลังให้เลยก็ให้ทีเลดูว่ามันจะสู้กับไฟเทนได้ไหม
ครับ
โอ้ กัดกินทีเดียว หายเลย
กินอะไรอ่ะทีเล็กกินอะไร
ไฟเทนกินทีเดียวหายเลย
เหรอครับ
หายเลยตายเลยเนี่ย
โอ้ วาย
เอาอุ้ยทำไมรถไม่ไปอ่ะ ไปสิ
อืม
อ๋อลืมขับ โทรศัพท์ โอ้ยไปแต่ชาย ไปแต่ขัว ไปแต่ชายไปแต่ขัวก้อนหินเยอะจัง เฮ้ยเบ เฮ้ยทำไมเบไม่อยู่อ่ะ อะไร
จะทำยังไงดีอ่ะเบรกไม่อยู่
เฮ้ยข้างไหนก็เบอยู่ ตัวอะไรกันหน้า เฮ้ยมันไม่เราไม่มีปืนนี่ เพื่อนมีปืนไหมอ่ะ
ครับ
มีปืนไหม
ปืนอยู่เบาะหลังอะครับอยู่หลังเบาะอะครับหลังเบาะคนขับอะครับ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
แล้วทำยังไงดีล่ะเรา
แต่ไม่เป็นไร
จะทำยังไงทีนี้
แต่ไม่เป็นไรเลยมีปืนอยู่
เหรอครับ
ชื่อว่าปืน
ปืนอะไร
นี่แน่
โอ้โห
ตู
แล้วจะไปยิงใครอะปืนเอาไปยิงใครอะ
ก็เบมอนเนี่ย
ฮะ
ก็เบมอนเนี่ย
อะไรนะ
เบมอน
เอมอส
เบ
เฮมอส
มอน
เบเฮมอส
ใช่
โอเค
คือที่กะคือที่จบยะ
จิ้งจกยักษ์
แต่ตัวไม่แบนนะ
อืม
ชึบ มาดูทำปืนช็อตกระบอก
ครับ โอ้โห
ตู เท่าไหร่ก็ไม่ตายเลยอ่ะ
ทำไมอะ
เนี่ยนานจริงเหรอเนี่ย วันนี้ เจอกับตัวอะไรดิ อ้าวเบาะหลายวิธีอยู่
ครับ เอาทีเล็กไปทำอะไร
ตีกับเบมอส
โอเค
มันขยายล่าได้
เหรอ
ขยายล่าเป็นตัวใหญ่
อือฮึ เออทีเล็กอะเหรอ
แต่มันเหยียบเราแบบนี้เนี่ย
<laughs>
มันโชว์กันแล้วก็ล้มแล้วก็ล้มแล้วก็ล้ม
แล้วสรุปใครจะชนะเนี่ย
ทีเละตาหามัน
เหรอ
เฮ้ยมันหนี เฮ้ยมันหนีเฉยเลยอ่ะ
ครับ
มันหนี
หนีไปไหน
หนีว่าหนีไปดาวคาน
โอ้โห หนีไปไกลจัง